นี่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 มันจะหลอกอะไรเราขนาดนั้น มาเว้ยโห ดีนะไม่ตรงกรอบ <laughs> อาจจะยังนะ
เจอสาวก็ไม่มีออมมืออยู่แล้วครับ วันนี้ก็มากับน้องระดานะ บอกเลยว่าน่ารักมากครับ
Go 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 ไปเว้ยไปเว้ย
ไปเลยครับผมไปมาครับเกมเริ่มครับผมเป็นทางฝั่งของอาหว่างเริ่มก่อนไม่ใช่นะครับไม่ใช่อาหว่างนะแม่หยอกหยอกนะครับผมนะ
Okay.
ก็เล่นกับน้องระดานะครับ ใครที่ อยากเล่นกับสาว stream eFootball สายแบบว่าเล่นตึงๆนะ ก็ไปลองเล่นกับน้องได้นะผมน้องก็ไลฟ์สดบ่อยนะครับช่วงนี้จังหวะนี้ไรเดอร์จี้มายิงซ้ายคมก็เฮียแล้ว คิดถึงสาวเล่น eFootball นะครับน่ารักน่ารักนะครับเล่นเก่งๆนะก็คิดถึงน้องระดานะครับผมส่วนใครที่คิดถึงคอย
Okay.
eFootball ก็ Mangpor เท่านั้นแหละครับเฮ้ ก็ tie-in เนียนๆเลยเลยครับนะจังหวะนี้ลาอูซัดซ้ายไปหายครับ หายไปเลยครับ เปิดมาพุ่งๆเนตตาโอ้โหไม่ใช่ครับ เปิดเข้าประตูชไมเคิลแล้วก็ยิงแป๊กคืนลามไปนะครับแม่ ก็กดยิงเหมือนกดส่งเลยครับเนต้ากองหลังเรานะก็ไม่เป็นไรครับผมออกใหม่ครับคาร์ลอสขอแก้มือเปิดมุมไม่ได้ขอจ่ายมาที่เนม่าเนม่าวนๆคืนมาจ่ายคืนหลังลาอูซัดเรียบร้อยครับผมมาแล้วครับเปิดลูกแรกครับ
มา นี่ละทางถนัด เอาหันทางบ่ถนัดจะซื้ออ้าย
ก็เป็นเรื่องแล้วล่ะครับนะก็โดนย้ายมาฝั่งถนัดของน้องเขาแล้วล่ะครับแล้วก็น่าจะเกมตึงเอาเรื่องครับ แต่ว่าจังหวะนี้ขอ acceleration burst ออกข้างมาแล้วก็ซัดยิงไปก่อนแล้วก็ไม่เข้าไปนะครับโอ้โหผิดหวังครับ ตัดสินใจเล่นสั้นครับหลีอาวได้บอลมาต่อคืนมาที่เม็ดเนม่าเนม่า acceleration burst X สาวไปทีนึงแล้วก็ double touch โอชิปหายครับ โอ้กดผิดเหลี่ยมครับ กลายเป็น control double touch เลยเลยครับแน่ก็องศาผิดนิดเดียวก็จบกันเลยเลยครับนะ ไม่งั้นก็น่าจะมีสกอร์ลูกที่ 2 ขึ้นมานะครับ vefool ได้เนม่าอีกครั้งจะหมักเชย turn โชว์สาว โอ้โห เรียบร้อยครับ สาวตัดได้ครับ <laughs> อดแอคนะครับแม่จบเลยครับ ก็โดนแทงมาก็ยังกันได้อยู่นะ เดเบเล่เปลี่ยนแกนข้ามฟากมาที่ฟิลิปลามฟิลิปลามจะต่อคืนไม่ได้ครับ แต่ลามไปได้อยู่เอ็ดครอสพุ่งมาแล้วมงเต็มหัวครับบอลก็ออกเต็มใบไปเลยเลยครับ เส้นหลัง เปิดพุ่งๆมามงแข่งกับกูลิตวีเอล่าโอ้โหเกือบชนะครับผมบอล50-50 แต่บอลวีล่าเก็บตกได้เนม่ามาเนม่ามากระชากไปวิ่งไปวิ่งไปกินพื้นที่ไปจ่ายเข้ามาโอ้โหจะลั่นในชิปครับเดี๋ยวได้อยู่ไรเดอร์งัดมาที่เดมเบเล่เดมเบเล่เดมเบเล่กระชากเข้าไปให้บอลนี่จับบอลเหรอครับโอ้โหกูทำไปทำใหม่วะเนี่ย <laughs> โอ้โหกระชากเข้าไปหาให้เขาจับบอลได้ง่ายเลยครับ โอ้พื้นที่มีตั้งเยอะครับ แต่กระชากหาบอลนี่นะงัดมาโด่งๆแล้วก็ถึงแล้วครับ ถึงมือประตูครับเนม่าจ่ายมาที่เดมเดมออกข้ามโอ้โหทำชิงกันสวยมากครับจังหวะนี้2บุรุษแห่งความเร็วครับตัวคาร์ลอสเปิดไปก่อนเรียกเอามงเรียบร้อยครับบุรุษแห่งคานมงเบี้ยวครับคนนี้จังหวะนี้บอลอยู่ที่เลสโนเนตามงได้มาอยู่ที่เดมเบเล่เดมเบเล่จ่ายมาที่ไรเดอร์ไรเดอร์ลงล่างมาล่างมาเข้ามาด้านในด้านในเข้าไปด้านในอีกทีนึงด้านในก็ใส่เข้าไปด้านในอีกทีนึงเรียบร้อยครับโอ้ มาเลยครับลุยซัวเรสโดนปั๊มแซนด์วิชไปเดมเบเล่ต่อขึ้นมาบอลอยู่ที่ไรเดอร์มาที่เดมเบเล่เอาไขว้มาโอ้โหสวยมากครับอังกราเนม่าเนม่าเนม่าจี้จี้จี้แจ๊แจ๊ไม่ใช่ครับโอ้อะไรครับเนี่ยมั่วมาลุมมาตุ้มไปหมดมาดูช่วงนาทีท้ายครับตอนนี้อยู่ที่87นาทีครับเลยเอาไขว้หลังมาแล้วก็โดนปั๊มครับโอ้โหทำเพื่ออะไรครับเนี่ยวิทยาจ่ายขึ้นหน้ามาเป็นเกมสวนกลับของน้องแต่ว่าลามตัดบทเลยครับโอ้โหลามตัดบทเลยเลยเฟกกลับหลังแล้วก็โอ้โหคานาวาโรเซนเกมดีจัดครับแม่คือหลอกไม่ได้เลยครับคานาวาโร่ตึงเกินไปลุยโซเลสมาวิ่งไม่หลุดมาทีนี้ก็สาดขึ้นหน้าแล้วเกมก็จบครับ ก็เอาชนะน้องระดามาได้2-0นะครับนะก็ จริงๆเนี่ยก็ไม่อยากชนะหรอกนะครับเกมนะอยากชนะใจน้องเขามากกว่านะเอ้นี่
vefool เขาหลอกเก่งจริงใช่ไหมทุกคน หนูไม่เคยเจอใครที่หลอกเก่งขนาดนี้เลยทุกคน
Okay.
เลี้ยงก็เก่ง หลอกก็เก่ง หลอกทั้งในชีวิตจริง หลอกทั้งในเกมโถเอ้ย
โอเคทุกคนใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับก็เข้าไปติดตามน้องระดาด้วยนะครับผมนะ
หนูพยายามตึงอยู่
Okay.
แต่อาจจะยัง